ฮะ
ก็ได้เปิดโหมดได้ ปะ
Can't send anyone else to verify this,
แรงอะ
ขวามือระวัง
but I trust your eyes.
แรงเหรอ
อืม
ปกติเข้าห้องมาก็ต้องเล่นเลยนะ
อ๋อแต่ไม่เปิด
คุณวิ่งเลย คุณเกอร์คุณวิ่งเลย วิ่งเล่นเลย ให้ครบ3,000 เมตร ผมจะได้ใช้ต่อ ผมได้ไหมวะ
แล้วพวกคุณอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
ห้องครัว
เดี๋ยวรับแรงกระแทก
มันมายัง
มันกำลังหา
ผมทำถึง 3,000ผมทำแค่140
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ตรงไหนอะ
ชั้นสองชั้นสอง มันตรงกับห้องครัว
คุณต้องวิ่งล่ออ่ะคุณต้องวิ่งล่อระหว่างทำ
ผมไม่ได้ตรง
quest อ่ะ ผมเล่นได้นะ
ออฟฟิศเดี๋ยวมันอยู่ในออฟฟิศมันอยู่ออฟฟิศออฟฟิศออฟฟิศ คุณนัทหลังห้องน้ำ
เออ
ต้องดูนะระวังนะ อุ้ย
พี่ stun กี่ตัว
มึงกะให้กูเป็นอัลไซเมอร์เลย
แล้วเล่น stun กระเทียมด้วยไงคุณเกอร์ทุกรอบ
ผมระแวงด้านหลังเนี่ยวิ่งต่อไม่ได้นี่
คุณเกอร์หามุมดัก เดี๋ยวผมจะขึ้นด้านบนฝั่งนี้เพื่อดักคนละมุม
หมวกเหล็กอันเดียว
เฮ้ยคนมาคนมาคนมา มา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  คุณเกอร์มาเร็ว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 มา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 รับเกาะมารับเกาะ
อันนี้กูกลัวแล้ว
ไป
เออ
ตึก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 คุณเกอร์
เบื่อ เฮ้ยมันคิดว่าผม ฮะ พี่แกลืมเล่นสลักแล้วลืมเล่นสลักแฟลตไป ดีที่ผมหันหลังทันแล้วไปหลบหลังวัตถุเลยไม่โดน วิ่งออกมามันคิดว่าเราเมาแฟดกันเว้ยมันคิดว่าเราเมาแฟดกัน ปุ๊บเดินเข้ามาอย่างมั่นใจ
ถ้ามันกด stun อีกสัก 0.5 วินะ แตก
แปลก ผมหันไปช่วยคุณไม่ทันแน่เลยผมเมาแฟดแน่เลยนั่นอะ พี่เตดีที่พี่แกเหมือนแบบแกคิดว่าแฟนแม่งโอพีเกินเว้ยเลยไม่ยอมแบบไม่ยอมนะไม่ยอม อะไรคิดว่าแบบแค่โยนเข้าไปเดี๋ยวศัตรูก็บอดแล้วไง มักง่ายมักง่าย เดินเข้ามา
มาแล้ว
เดินเข้ามาแม่งก็สะดุดล้มเฉย นัดเตรียมตัวได้ปลากระแทก
สาม สามตัว คุณเกอร์มันโผล่หน้าต่าง มันอ้อมหลังหนึ่งตัว
หลังหนึ่ง คุณนัทเฝ้าหน้าได้ไหมหรือใครเฝ้าหน้ามันจะอ้อมหลังหนึ่ง
สอง คุณเกอร์หลบมุมดีๆนะอย่าให้อยู่มุมหน้าต่างผมจะดักประตู ขวาขวาขวาหันขวาหันขวา
อุ้ยเซตใหญ่ อวกาศ
มีตัว
หลัง
สุดท้าย
ตายหมดเวียงปืนกูเก็บหมด เยียง พี่บ่าวเจอบอสตัวใหม่
แม่แม่แม่
<laughs> พี่บ่าวเจอบอสตัวใหม่ในแบบเป็น เห็นใช่ไหมคุณนัท
โอ้โห
แลกกัน
โหผมขออวกาศได้ไหม
เอาเร็วเลยแบ่งแบ่งแบ่งไม่ผมจะยิงคนเดียวก็ตาม
อี
คุณนัทเบอร์มีช็อกอ่ะ
โวโลอยู่ศพ ขวาศพขวาศพขวาอีโวโล
ขออีวอลิสขออีวอลิสผมขอ
โอเคโอเคสู้สู้
มีช็อกอ่ะมีช็อกอ่ะมุดมุด
พุดเกอร์โดนสองตัวรุมกระทืบคิดว่าไงอ่ะ
แล้วผมซิกแซก ผมเอาอยู่คนเดียวด้วยปืนกระบอกเดียวบอกแล้วกระสุนต้องเต็มไว้ก่อน
เออมีคนรวย
แล้วตัวท้ายวิ่งมาเจอไฟฉายแพงก็ไป สติปัญญาล้น
แล้วมันคิดอะไรถึงเข้าห้อง
มันได้ยินเสียงพวกเราไงมันเลยจะแบบว่าเป็นมือที่สามดีกว่าสบายใจก็ ไปหมดเลย
อวกาศเต็มมั้ยน่ะ
อวกาศเกือบเต็มไอ้อวกาศ75 นี่เต็มไหม75
เท่าไหร่
75 ต้อง 75สะอาดเลย
เต็มสิจ๊ะ เต็มสิจ๊ะ
ผมอื่นนะคุณนะผมกำลังเคลื่อนที่ไป
ผมก็อืด ผมก็อืด
เดี๋ยวอืดด้วยกันอืดด้วยไกล ปิดสโมกบางทางก่อนเดี๋ยวไม่มีตัวเฮียมา
เช็คดีๆนะมันบางทีมันชอบแอบตรงร่องอ่ะ
อุ้ยเมื่อกี้ บันทึกกราฟฟิตี้คือ
It's pretty conspicuous.
อ๋อ
Looks like a totem or some symbol.
กดเลย ไอ้บันทึกกราฟฟิตี้เออกดก่อน
All right, pull back.
ปนนะปนนะ
Looks like we'll need Miss Tavila again.
แบตเหลือก้นมากไหมแบตเหลือแค่
กดสิ
ผมไม่ ไม่ได้หยิบมา
พุดเกอร์ พุดเกอร์บอกจะเป็นคนกดผมเป็นคนถามไม่แน่ใจ ผมไม่
อยู่นั่นแหละก็ได้ เดี๋ยวผมเอาผมไม่ตายหรอก
คุณเจอ
ขอโทษแต่ทันอยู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 ่
ผมก็ ผมเคยผมถามตอนแรกผมถามไงว่าคุณจะเป็นคนปลดล็อกไข่จะไหมผมจะได้เก็บแต่ยงหมาคุณกลับบ้าน
ทันอยู่ทันอยู่ ได้
เออผมก็เก็บให้เหมือนกัน แต่ยงหมาคุณบวกหกไอ้หมวกเอาจุดเตอร์คุณเนี่ย
โอเค
เออ
แบตเหลือ10คุณนัท ดู
โอเคจบกันเลย
โอ โอเค แต่ความ เดี๋ยว
ไปดู
เออคนนั้นถ้าวีเอสถอดปากเก็บเสียงอ่ะตัดถอดปากเก็บเสียงได้อ่ะแบบเล่นแบบไม่ใส่เก็บ
อืม
ดีครับ
เสียงมันจะเป็นไงวะ
ไม่รู้สิ
เฮ้ยผมว่ามันเท่นะทรงแบบนั้นเลยสั้นๆสั้นๆงั้นเลยผมว่าผมเท่นะ M4 นี่มันเล่นแทน H4 ได้ไหมหรือมันห่วยกว่า H4 เออ
ไม่ได้กาก
จาก
ถ้าจูมัน M4 มันอยู่แค่ประมาณ mid range เองเว้ยมันประมาณปืนประเภทระดับกลางๆอ่ะ มันคือ ไอ้พวกเล่นปิดกั้นอ่ะปิดกั้นกับธรรมดาเอง
ขนาดแต่งเต็มอ่ะ
M4 อะ
H4 ยังอ่ะแต่งเต็มคู่เลยนะ H4 ดูเหนือกว่าเห็นอ่ะลองอ่ะเอา M4 แต่งเต็มกับ H4 แต่งกลางนะ H4 แต่งกลางเก่งกว่า
นะเก่งกว่า
กลางนะ
ถึงว่าหลายประเทศชอบเลิกซื้อ
ขนาดแค่กลางยังเก่งกว่า
นะ ไม่ใช่แบบแม็กใส่เว้ยแต่หมายถึงว่าคุณต่อสายพันธุ์เข้ากระเป๋ามันจะดึงกระสุนในยงบ่าคุณไปเรื่อยๆโดยที่กระสุนคุณไม่ต้องใส่กับแม็กไม่ต้องใส่กับอะไรเลย เฮ้ย
ไม่รู้สิ
มัวก็น่าสนุกดีนะ อึดกันยังวะ
ห่วย
อึดกันจัดเลยพวกนี้วันนั้นโคตรอึดเลย
เออจริง
พันแผลก่อน ปึ๊บหาแป๊บในกระเป๋า อ้าวเจอแล้ว นะ
มากระสุนพัก
นุ่ม
งอยงอย
มานี่มา
งอย
ใน arena นะถ้ามันอยู่กันเป็นพวกอะ ทุกนัดโดนคือมันจะพลาดแค่นัดยิงมา10 นัดพลาดแค่นัดเดียว
เออ มันไม่กลัวไงมันก็เลยมีกำลังใจในการสู้ไงแบบว่าเอ้ยกูมากับเพื่อนกูเดี๋ยวเพื่อนกูช่วยกูได้เนี่ยแล้วมันก็เก่งขึ้นมาทันทีไม่
ฮะอะไรกระโดดวะ
เออบอทไม่เคยกระโดดนะยังเป็นบอทคน จำไว้คนนั้นบอทเกมนี้ไม่เคยกระโดดเพราะเขากระโดดไม่เป็น
คุณแค่ออกทุบผมหน่อย
เออ ขอเวลา2 วิ หนึ่งสอง
ผมไม่ทัน
ตอนนั้นใครแม่งมาที่ประตูเราวะ
คุณเกิดล้มอ่ะคุณเพนล้มอ่ะไปช่วย
เฮ ล
คุณเพชรกูอยู่ไหนก่อน
คุณเพนตายแล้วนะ
ตายแล้วจ้ะ
เดินแยก เดินแยกโดยเฉลี่ย
เดี๋ยวเราเปิดเซฟ
โนคุณเพนคุณเพนกูโดนอีกแล้ว เส้นอะไรคุณเพนแพงไหมเส้นนะ
มาดูเก็บเสียง
หมายถึงคุณอะตัวคุณเองอะแพงไหม
144,000
144,000
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเปิดประตูอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยมีคนเปิดนะเว้ย
เฮ้ย
ก็แค่มีคนเปิด เราจองไว้ทีเดี๋ยวผมลงไปเช็ค อุดอันนี้ก็อธิษฐานอย่างเดียวว่าหวังว่าผมจะไม่หัวแตกแล้วกันนะ
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลยคุณนัทเนี่ย1 นาทีประตูใหญ่เนี่ยเฮ้ยคนคุณนัท
เห็นหมวกอยู่
ยิงได้เมื่อกี้คุณนัทยิงได้เลย มันย่องมาหมวกเมลอน
ผมไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะเออ เก็ตห้า
เจ็บมากเจ็บมาก
เอ้า เอ้า
เก็ตห้า
เอ้าอะไรวะอะไรวะผมยิงได้ผมยิงดีๆก็
คุณนัทเก็ตห้า
ผมยิงดีๆกระสุนผมหยุดปืนหยุดยิงเฉย
ตาย
ไว้
อะไรวะ เฮ้ยผมงงจริง
ไปชุบหน่อย
แป๊บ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 ผมเดี๋ยวผมไปช่วยคุณเพนก่อนแป๊บนึงผมไปชุบคุณเพนก่อนเรียกคนมาก่อน
บิลเลียน
คุณนัทผมงงเว้ยเมื่อกี้ผมลั่นไปปุ๊บอยู่ดีปืนหยุดลั่นเองกระสุนไม่หมดเนี่ยอยู่ดีหยุดลั่นเองงงเลย
มอยดุสมอยดุส
ไอ้และนิ้วแห้งเกิน
เกาะพี่หนากว่าผมนี่ผมขอนะ
เอาเลยคุณนัทไม่ต้องขอศพคุณเอง
เออไปชุบคุณเพนก่อนไปชุบคุณเพนขึ้นมาก่อน
เฮ้ยเมื่อกี้ผมลั่นอยู่ดีๆคุณนัทผม
ระวังมีอีกนะ
ไอ้เหี้ยยิงอยู่ดีๆอยู่ดีปืนหยุดยิงเฉยงงเลยเมื่อกี้โอโล ว่าอะไรกัน
ใครอ่ะ โอปกโปรไฟล์ใครเนี่ย หมอยดุหมอยดุ
ใจเย็นใจเย็น
Help me
ให้ผมขอฟังเสียงนะขอเงียบๆแป๊บนึงผมฟังเสียง
Help me
เย้ ได้ทั้งคู่ไหม โอ้อีก115 นาที
คุณเกอร์ไม่ได้เกิด
แป๊บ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 ผมไปช่วย
คุณนัทตึงไม่ตึงอ่ะเก็บ dog tag ตัวเองได้อ่ะ
เออนี่แหละ
โอ้โหเชี่ยยิงผักป้อม
คุณเกอร์เกิดมา ทำไมคุณเกอร์เงียบไปแล้ววะ
คุณเกอร์เงียบไปแล้วเออเงียบไปแล้ว
ผมจะเก็บศพผมก่อน อี
คุณนัทผมบอกว่าผมลืมเติมเงินในคลังคุณนัทมันต้องการ39,000ผมมีในคลังแค่ 42,000
อุ้ยไปแล้วครับ เป่าใครอ่ะอันนี้เป่าใครอ่ะ
ลืมดึงออก
อะไร
AMP อ่ะ
คุณนัท
โอ้โหประหยัดเนี่ย
เฮ้ยเป่ามันเหรอ AMP อ่ะ
ใช่กระเป๋ามัน การเลย
Thank you พี่ชาย
โอ้ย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 ผมขอเด้อ ผมหักแทบทุกส่วน
ถ้างั้นขอของฝ่าย
เฮ้ยของฝ่ายผมยังไม่มีเลยจริงๆ
ผมก็ไม่มี
ผมต้องการเนี่ยผมต้องการมากๆเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าคุณเจอ
ไหนดู
เฮ้ย
คุณต้องให้ผมทันที
มันไม่ดึงมันดึงรวมมาเลยไม่ได้หรอวะจริงดิเกมจะขี้เกียจไปไหน
เฮ้ยคุณนัทเนี่ยเซตดีมากเลยเนี่ยเซตดีมากเลยมาเก็บ ABS แต่งเต็มประมาณ 5 ดาว
ปิดประตูก่อน ปิดประตูก่อน
เกมมันก็ขี้เกียจเกิน
ขอ save เด้อ แต่
อะไรเกมมันไม่ได้ขี้เกียจ เอาไป dog tag
โดดแล้ว
เงินหายไปไหนหมดว่าไม่เห็นจำได้เลย เออ
โคตรโคตรเกย์ จีดี
ผมเกิดช้ารอผมด้วย
เราเกิดตรงปั๊มน้ำมันกว่านั้น
ได้ของฝ่ายว่ะแต่ผมยังไม่มีของทอง
ผมต้องการของฝ่าย
เท เทวิล่า
ผมขอของฝ่ายได้ไหม เจ้าอา
เอ๊ะเสียง LR ใครเสียง
อ๋อ
LR ใครเมื่อกี้
คุณนัทมีของทอง
Found some loot here.
ไหนดีวะ
ไอ้เหี้ยมาสี่ช่อง เมื่อไหร่จะมีสเปียร์วันนี้อยากเจอ
นั่นไง
โอ้ย มีเลียดจัด
คนนั้นไม่ทราบปืนใหญ่ตกไหนวะแล้วปืนอะไรวะนั่นน่ะเสีย
อุ้ย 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 แค่ฟังเสียงละ
จำสิ
ผม เสียงอันตรายเสียงปืนนี้ปืนอันตราย
พูดอะไรวะ
จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
อืม
เสียงปืนอันตรายเสียงเนี้ยเสียงมันแปะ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 เนี่ยเสียงมันตบ หน้า
ปิ้ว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  แต่ต้องมีคนนั่นนี่ไว้นะเว้ย ต้องมีคนยูทูบอะ
ผมอยู่ก็ได้วะ
เล่นเล่นแบบ Free Fire อะ
Watch this location.
มันยิงกันหลายคุณนัท
มันยิงกันทางนี้ พื้นที่เก็บยุทธภัณฑ์
จัดไปพี่ชายนายเจล
รอผมด้วย ผมจะไปโคบยิง
ไม่มีเสียงว่ะ
รอผมด้วยสิครับ
โอ้ไปก่อนไอ้เหี้ยเสียงเยอะจังวะ
อย่าขึ้นบวกนะคุณเป็นขอแค่นี้เฮ้ยอะไรเสียงอะไรเดินมาทางผมวะ
นัดคน ตรงผมอะ สองตัว
เขาถึงบอกไงให้ตาม
คุณนัทครบหน่อย
โอเคโอเคโอเค
เออ
ผมรอที่จุดชุบนะ
เออ
พิษโฟด้วย
เกิดแล้ว
มา ออกมา
คุณนัทได้ผมไปโค้งมั้ง
ดูก่อน
ช่วยผมด้วย
มาแล้วมาแล้วมา มันมายัง
เมื่อกี้แกป่วยไม่ได้
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วซ้ำเลยซ้ำเลย
น็อกน็อกน็อก
เหลือนี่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 
มี คมหน่อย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 
Enemy here.
มันน็อกมันน็อกมันน็อกซ้ำตัวน็อกได้
AK เหรอ
ไหม
Enemy here.
เออสวยเหลือตัวนี้เหลือตัวนี้
Enemy here.
ตรงไหน
นี่
แถวคุณนัทอะแถวคุณนัทมีตัวหนึ่ง
ระเบิดโยนเลยระเบิดโยนเลยเดี๋ยวผม
เจอวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
Enemy here.
มันน็อกตรงนี้เหลือด้านในเหลือตัวเดียวเหลือตัวสุดท้ายในนี้
ตายหมดเลยตรงนี้
สวย สวย
สวย
สวย
หมดแน่นะ
คุณนัท อุ้ยยังมีห้าเกียวโหจัดระเบิดตีนอย่างโหดเลยระเบิดตีนจนทุกคนต้องร้องขอชีวิต
สวยหมดเงียบเลย สวย
หรือผมเปลี่ยนเป็น
ผมยิงตายสองตัวผมยิงตายตัวด้านในคอนเทนเนอร์หนึ่งกับฝั่งนู้นหนึ่งใช่ฝั่งนู้นอ่ะผมยิงคุณเพชรนั่นศพ
หรือหันไปเล่นสายเนื้อดีวะ
โอ้คุณนัดฆ่าโอ้โห
ผม โอ้โหนั่นศพ
ผมเช็คเลยสิ
คุณนัท
ผมจำได้
ไข่แตกกันระนาวเลยเมื่อกี้ ไข่แตกระนาวเลยอ่ะ
เดมอน AK74N
อันนี้ก็ศพผมถ้าจะไม่ผิดศพผมมีสองตัวมั้งสองหรือสามตัวนี่แหละ
โอ้ไม่ช่วยอะไรเลยก็
แม่งเอาสักกระสุนกูเกลี้ยงเลย
อันนี้ศพคุณเกอร์เหรอโอเคอันนี้ศพคุณเกอร์
นะผมต้นไม้กับตรง
อุ้ยเกือบตกน้ำศพเกือบตกน้ำ
คุณนัทนี่ตบคุณเนี่ย
ใช่
ตบศพคุณ
เนี่ยตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้ศพผม ศพเกือบตกน้ำกลัวเลยเนี่ย
แต่นี่ตบไป
เป็นศพผมจ้าแบ่งกันได้นะ
โอ้เอาไปเถอะ โอ้เซ็ตใหญ่ มีคนอิ่มว่ะ
ใหญ่เหรอโอ้โหคุณนัท
ใหญ่
เล่นเส้นใหญ่โดนรูดเท้าแล้วโอเคผมว่าผมทำให้ใครบางคนโกรธแล้วแหละ
ปกติคุณเกอร์ปกติ
คุณเกอร์ คุณเกอร์ผมอ่ะเป็นโล่มนุษย์เลยนะเมื่อกี้
ฮะ รับกระสุนเต็มๆเลยเหรอ
เออแล้วกบ MP6
เออมีคนอิ่มเว้ย
คุณเกอร์
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้มันจะรูดศพเพื่อนผมเห็นอะมันจะรูดศพเพื่อนอะอีโก้จัด
ไม่ก็เพื่อนมันเซตดีกันหมดเลยอะ
ไม่จะเก็บศพเพื่อนแล้ววิ่งหนีอ่ะแล้วเราไปชุบรอบหน้าน่ะสรุปมันตายหมดเลย มือสั่นทั้งในชีวิต
แต่เพื่อนมันเซตดี
ผมเนี่ย
จริงและในเกมเลยว่ะ
หมดเลยนะ
ใจโลสั่นไหมคุณนัทใจโลสั่นไหม โหเป่าซ้อนเป่าโลไม่เอาไม่ชอบเลยเป่าซ้อนเป่าเนี่ย
ยิ่งเยอะยิ่งเห็น
มันขี้เกียจย้ายเข้าใจไหม
โอ้ยเหี้ยปัญญาอ่อนเชฟเปิดไปแล้ว
คุณไม่ได้กินตลอดนี่คุณเพื่อนยังไม่กินอีกเหรอ
ไม่ชิน
เอ๊ะเดี๋ยว
Let's extract here.
ฮะ แล้วแบ็คเดี๋ยวนะ
เอ๊ะคุณนัท คุณนัทเดินแป๊บนึงขอดูปืนขอดูปืน MK กระบอกบนหน่อย MK ขาวขอดูว่ามี อ๋ออ๋อโอเคโอเคไม่มีอะไร มึงไงเอ๊ะรางแปะมันแปะสโคปมันมีรางยาวเลยเหรอเหมือน M14 อ๋อไม่ใช่คิดเองคิดเองขอโทษ เออทำไมไอ้รางพ่วงข้างแบบนั้นไอ้รางบนพัดหลอกทำไมของ MK มันใส่ได้
เออ
คืนเดียวกันก็แค่เล่นคนละเรือจอดคนละเรือไม่ได้ว่าดูสไลด์ก่อน
ออกมาย่างอ่ะ
ออกมาหมดแล้ว
อะไรกันที่ ตัวอ้อน
ของดีแดนอยู่
ตาย
เฮ้ยกระตุกกระตุกกระตุกเฮ้ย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 แป๊บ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 กระตุก
โอ้ยโอ้ยบิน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 ผมบินได้เออผมบินผมบิน ทำไมคุณเกื้อเงียบวะ
คุณก็เกิดช้าเหรอ
อยู่ข้างๆนี่แหละไม่ไปไหนที่
แล้วไป
คุณนัทขอของแดงหน่อยคุณนัทผมจน
เฮ้ย LR LR LR
ผมรู้สึก LR
MP5K MP5K
เวกเตอร์ผสมมี5ได้อะไรนะคุณนะ
ได้ MPX
ได้ B5K นี่มันลูกผสมระหว่างอะไรวะ
ลูกผสม AP
AP ลูกผสม AP AP กับ A1 ใส่สลับกันช่วยเปล่าวะถามจริง ประหยัดกระสุนได้ครึ่งนึง
เกล
เฮ้ย มินิ14ปืนโหดนะรู้เปล่า ในเดลต้า
แล้วไป
อารีนาถ้าเพิ่มอัตราการล่าเป็น500แต่เป็นโหมดเคาะนี่จะขอบคุณมาก
ไกลเกินไปพ่อมึง
เน่า
เร็ว
กี่ตัวตรงที่คุณเพนอยู่กี่ตัว หลาย ไป เสียงปืนอะไรวะน่ะเรียบร้อยคุณเพนกู
ไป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 
ไป
คุณเกอร์คุณเพนล้ม
ชุบหน่อย
น่ะ
Watch this location.
มาครบครบผมมาครบผม
มันใส่เกาะรถถังกูยิงไงเข้าพ่อมึงตายแม่มึงเกิดเย็ดแม่กันนี
ไหนเหรอ
ไม่ไหน
เตรียมตั้งรับเลย เตรียมตั้งรับเลย
โอเค
คุณนัท
มาครบผม
จุบหน่อย
ได้
ครบผมคุณเกอร์มาครบผม
นัดเด็กคุณเพนออกมา
กูจะไล่ฆ่าพ่อมึงให้หมดเลยไอ้เหี้ย
เขียน
คุณเกอร์ ทำตัวเป็นตัวแฝงซะตัวแฝงอ่ะตัวแฝงล่าไนท์
ขอเทปขอเทปหน่อย
เปิดเลยเปิดเลย
อยู่ดีก็โผล่มาจากไหนไม่รู้นะ
เออใช่อยู่ดีๆโผล่จากไหนไม่รู้
โอ้ยใจเย็น
ปืนมันน่ากลัวจัง
คุณเพนเอาเสือจากัวไหม
ผมมีพิมพ์ดีดอ่ะ
โอเคงั้นรอไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ย
อะไร
ขาหัก
อยากกระโดด
ขอประดัดหน่อยหนึ่งอัน ไม่มีอเล็กเหรอ
มีอันนี้แหละไม่มีอันเล็ก
โหรวยปะ
กูรู้บอทกูรู้นะบอทมึงเห็นกูแต่มึงยิงกูไม่ได้เพราะกูอยู่ไกลเกิน
เออใช่เห็นมันเห็นนะเว้ย
เห็นแต่ยิงไม่ได้เพราะอยู่ไกลเกินไม่ใช่เห็นแต่ไม่มีหลักฐาน ไม่ได้ไหม
ไปยัง
สแกนว่ะคุณนัทกับยาแดงถาวร
สแกนใหญ่สแกนเลย
เฮ้ย ไปแกเลยแกเลย
เอาไปเช่นเน็ตอยู่น้องไม่ได้
ไปแกเลยคุณเกอร์
เลส ในรอบๆเรานี่ ไม่มีเลยคนนั้น
แม่งรอบไปหมดอ่ะเหลือแค่หัว
เดี๋ยว
คุณก็เอา
ถ้าตรงนี้ไม่มีแปลว่ามันอยู่สองอย่างถ้าไม่ไปอยู่ด้านขวามือของแมปอะมันก็ไปอยู่ตรงคลังแสงแล้ว
ระยะนี้ถึงไหมวะ เฮ้ยนี่ปั๊มน้ำมันมีปั๊มน้ำมันมี
Watch this location.
ปั๊มน้ำมันมี
ล่าล่าล่า
ล่าปั๊มน้ำมันมีตัวสวยงาม
เอาแม่งเลย
กี่ตัวคุณนัทเห็นไหม
มันขึ้นเป็นสีเหลืองอะสีเหลืองตัวเดียวอะ
สีระดับ เรือแปลว่ามีตัวสองตัว
ตัวเดียวตัวเดียว
กูนี่จะเป็นมือสไนเนี่ย
มือสไนอยู่ปั๊มน้ำมัน
มาร์กหน่อยได้ไหม
เอ้า
มาร์กหน่อยได้ไหมอยู่ปั๊มแบบ
นั่นน่ะ ผม mark แล้วน่ะ โอ้
อ๋อโอเค
เกอร์
โโค้ง
ผม mark แล้ว
มันไม่ได้ขึ้น mark สีของเพื่อนไงมันขึ้นเป็นพาราโคงก็เลยนะ
ล่า5,000จัด
โอ้เงียบไปเลยว่ะ
นี่เล่นยากว่ะ มีศพคนตาย
Watch this location.
ติดคุณเพชร
อืม
Watch this location.
คุณนัทมีระเบิดไหม
มีแต่ผมว่ามันไม่น่าอยู่ตรงเนี้ย
ตันสตัน
สตันไปก่อนแล้วกันนะ
อุ้ย
เป็นไรวะ
เฮ้ยคุณนัทเสียงย่อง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  เสียงย่องเสียงย่อง
ในปั๊มในปั๊มในปั๊ม
นี่นี่
ร้อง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 
นี่นี่ตรงนี้
เรดาร์เสียงที่เรดาร์มาว่ะคนนั้นผมวิ่งออกมาแล้วนัดแม่งน่ากลัวเกิน
มันอยู่ปั๊ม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 
ผมรู้มันมีตัวปั๊มมันมีอีกเสียงมาที่เรดาร์ผมไม่อยากแค่เรดาร์เว้ยน่ากลัว มาอยู่กับพวกคุณด้วยดีกว่าอยู่ด้วย
นั่นไง
กี่ตัวคนนั้นกี่ตัวตัวเดียว อุ้ย
อ้าว คุณเกอร์
คุณเป็น
ขอบคุณผมเอาหน้ารับแล้วทำไมผมไม่ตาย กูไม่ตายได้ไงวะ ไอ้เหี้ยกูไม่
คุณเป็นคุณแปะฝาผนัง
อะไรนะ ตายเหี้ยปัญญาอ่อน
แล้วคุณเป็นคุณ
กระสุนเต็มหน้าผม
คุณเกอร์ชุบหน่อย
แปะฝาผนัง
เลย
ไปชุบได้ไหมคุณเกอร์คุณเกอร์ชุบหน่อย
ฮะ
ชุบชุบ
หมดเวลาชุบแล้ว
หมดแล้วหมดเวลา โอ้โห
คุณเกอร์ผมโดนเต็มหน้าแล้วทำไมผมไม่ตาย
อย่าถามผมผมก็ไม่รู้
กูตายอีกแล้วโอ้เกม
โอ้ยผมโดนเต็มหน้าไม่ตายคนโดนเฉียวเฉียวคุณเพนตาย
บอกแล้ว
เออตัวเดียวกันคนนั้นที่มันยิงผมอ่ะไอ้เหี้ยนี่แหละ
ใช่เนี่ยผมยิงตาย MTX
ตัวเดียวกันที่ยิงคุณไปตอนแรกใช่ไหมอะ
ฮะ มันมีปืนอักป่ะ
เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้น่าจะอยู่ในกระเป๋าคิดว่า โอเคในกระเป๋าในกระเป๋าในกระเป๋าเอ้ย RPK เหรอฮะ คุณเกอร์
ฮะ
ไม่เจอไม่เจออาร์คหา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 อาร์ค
ฮะฮะ
หาอาร์คอาร์ค
หมายความไงไม่เจออั
ไม่เจออาร์คนี่ ผมก็เลย เพราะคุณเพนใช้อาร์คไง
ถ้ามันล้มจากฝีมือตัวเองไม่พอ แต่มันล้มนะมันดูที่ มีเครื่องชุบมีตัวชุบไหม
ไม่มี
หายไปเพื่อนมาการดักพวกเราต่อนะ สแกนก็หมดอีกแน่ไม่น่ากดสแกนสองรอบแล้ว
คุณเกอร์สแกนไปสองทีไงกันว่าผมเสียสแกนเลย
วิ่งละวิ่ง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 
ใครจะอยู่ก็อยู่เด้อ
หมูแปลว่ามันชนะได้มันมีของหนักเหรอที่ไม่ชนะในตัวด้านในได้มันมีของหนักเหรอคนนั้น เดี๋ยว
แล้วผมอ่ะคุณเกอร์ผมโดน RPG